นายบัณฑิตคณะสุวรรณผู้อำนวยการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือปปช.ประจำจังหวัดตรังแถลงชี้มูลความผิดนายพีรพลลังเมืองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้แก้วอำเภอสิเกาและได้ส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดได้พิจารณาแล้วนะคะมีคำสั่งรับดำเนินคดีอาญาว่าด้วยการกระทำความผิดกรณีตัดถนนเข้าไปในพื้นที่ป่าไม้ในเขตถนนสายช่องราโพทุ่งขี้เหล็กถนนต้นม่วงระยะทางกว่า 1,000 เมตรค่ะพื้นที่ที่ตัดถนนเข้าไปอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองกะลาเสป่าคลองไม้ตายและอยู่ในพื้นที่จำแนกเขตการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าชายเลนเป็นเหตุให้ป่าชายเลนถูกบุกรุกกว่า 13 ไร่มูลค่ากว่า 1,500,000 บาทอัยการได้มีคำสั่งรับดำเนินคดีอาญาต่อแล้วนะคะ ส่วนกรณีอัยการสูงสุดได้พิจารณาคำสั่งฟ้องนายธรรมสทัศน์กี่ซุ่นซึ่งเป็นอดีตนายกอบต.ท่างิ้วอำเภอห้วยยอดร่วมกับพวก 8 รายมีความผิดตามกฎหมายอาญาจากกรณีที่ปปช.ตรังทำเรื่องร้องเรียนรับเรื่องร้องเรียนกล่าวหานายธรรมสทัศน์ว่าทุจริตในโครงการปรับปรุงซ่อมแซมถนนรวม 5 หมู่บ้านก่อนที่สภาเทศบาลจะอนุมัติงบประมาณตามกฎหมายอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 9 เมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ